Hey Siri สวัสดีสิริฉันคือแฟนสิงห์บลูเชลซีอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะจ๊ะ ปอกบ้าอ้างโดนรือดิเกอร์กัดระหว่างเกมเมื่อคืนนี้ปอล ป็อกบากองกลางชาวฝรั่งเศสอ้างว่าเขาถูกอันโตนิโอ รือดิเกอร์กองหลังทีมชาติเยอรมนีกัดระหว่างการปะทะกันในศึกยูโร สองพันยี่สิบ เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมากล้องถ่ายทอดสดสามารถจับภาพขณะเซนเตอร์ของทัพอินทรีเหล็กยื่นหน้าเข้าไปใกล้กับหลังของปอกบ้า ก่อนที่มิดฟิลด์เลือดน้ำหอมจะสะบัดตัวหนีด้วยท่าทางโกรธเคืองและเข้าไปพูดอะไรบางอย่างกับผู้ตัดสิน ผมไม่ได้เรียกร้องให้เขาโดนใบเหลืองหรือใบแดงเพราะการกระทำดังกล่าว ผมคิดว่าเขาแทะผมเบาๆแต่เรารู้จักกันมานานแล้ว ปอกบ้าเผยกับสกายสปอร์ตผมบอกผู้ตัดสินไปแล้วและมันจบแล้ว ผมไม่ต้องการให้เขาถูกแบนจากสถานการณ์ดังกล่าว เรากอดกันแล้วก็จบเรื่องแต่เพียงเท่านั้น หลุยส์ ซัวเรสเคยถูกฟีฟ่าสั่งแบนทั่วโลกเป็นเวลาสี่เดือนหลังจากที่เขากัดจอร์จิโอ คิเอลินีกองหลังทีมชาติอิตาลีการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ รือดิเกอร์ปฏิเสธไม่ตั้งใจกัดปอกบ้าเผยเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วอันโตนิโอ รือดิเกอร์เซนเตอร์แบ็กทีมชาติเยอรมนีปฏิเสธว่าเขาไม่ได้กัดที่หลังของปอล ป็อกบาและยืนยันว่าได้เคลียร์กับกองกลางแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามรายงานจากเดลีสตาร์ฝรั่งเศสสามารถเอาชนะเยอรมนีไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ จากการทำเข้าประตูตัวเองของมัตส์ ฮุมเมลในนาทีที่ ยี่สิบ ในนัดที่สองของกลุ่ม เอฟ ในศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา แต่ประเด็นที่น่าสนใจกว่านั้นคือภาพที่ รือดิเกอร์เอาฟันขบบริเวณด้านหลังไหล่ขวาของ ปอกบ้า ซึ่งกลายเป็นที่วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง อย่างไรก็ตามกองหลังเชลซี ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น และได้เคลียร์กับสตาร์แมนยูไนเต็ดหลังเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมไม่ควรจะเข้าไปใกล้ๆด้วยการเอาปากไปแนบกับด้านหลังของเขาแบบนั้น ไม่ต้องสงสัยเรื่องนี้เลย เซนเตอร์ทีมอินทรีเหล็กกล่าวหลังจบเกมมันดูเหมือนโชคร้ายแต่ปอนกับผมเราได้คุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ในฐานะเพื่อนแล้วหลังสิ้นเสียงนกหวีดหมดเวลา และเขาก็ได้พูดออกมาในระหว่างการสนทนาสั้นๆของเราและบอกกับสื่อว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่หลายคนคิดในตอนแรกแม้ว่าในระหว่างเกมผู้ตัดสินจะมาบอกผมว่าเขาอาจจะลงโทษผมจากพฤติกรรมที่สื่อถึงความรุนแรงนี้ได้ รือดิเกอร์กล่าวปิดท้าย ฮาเวิร์ดเผยแฟนเชลซีหวังให้ตนเป็นนิวโรนัลโดไคฮาเวิร์ดแนวรุกของสโมสรเชลซีทีมในศึกพรีเมียร์ลีกเปิดเผยว่าเขาถูกคาดหวังจากแฟนบอลสิงห์บลู ว่าจะต้องกลายเป็นคริสเตียโนโรนัลโดคนใหม่หลังจากที่ย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาตามรายงานจากเดลีเมลสตาร์วัย ยี่สิบสอง ปีย้ายมายังถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง แปดสิบเก้า ล้านปอนด์แต่ต้องพบกับปัญหากับการลงเล่นในอังกฤษโดยยิงได้เพียงประตูเดียวจากการลงสนาม ยี่สิบสาม นัดแรกเฉพาะในฟุตบอลลีกในขณะที่โรนัลโดย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสาม ด้วยวัยเพียง สิบแปด ปีและยิงได้เพียง หก ประตูในฤดูกาลแรกก่อนที่จะระเบิดฟอร์ในปีต่อๆมาโดยทำไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด ประตูจากการลงสนาม สองร้อยเก้าสิบสอง นัดจากนั้นก็ย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดและยูเวนตุสโดยยิงประตูได้อีก ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลูกจากการค้าแข้งให้กับทั้งสองสโมสร ฮาเวิร์ดซึ่งทำประตูชัยในเกมนัดชิงชนะเลิศ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อเดือนพฤษภาคมระบุว่าแฟนบอลอยากให้เขาเป็นเหมือนกับดาวยิงชาวโปรตุเกส ในขณะที่เขาคิดว่ายังเร็วเกินไปสำหรับเรื่องนี้ ผู้คนต่างคาดหวังให้ผมเป็นนิวคริสเตียโนโรนัลโด สตาร์ทีมอินซีเหล็กกล่าวกับซัดดอยเช่ไซตุงสื่อท้องถิ่นในเยอรมนีแต่มันยังเร็วไปที่คิดแบบนั้น ทุกอย่างยังใหม่สำหรับผมและผมก็ยังไม่ได้งัดฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาตั้งแต่เริ่มแรกเลย ผมรู้สึกได้ถึงความกดดันที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงจากตอนที่ผมอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นแนวรุกวัย ยี่สิบสอง ปีกล่าว ลาซิโอลุ้นดึงกองกลางเชลซีหวนร่วมงานซารีรอบสองที่กรุงโรมสโมสรลาซิโอทีมในศึกเกาโชเซเรียอากำลังพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเซ็นสัญญากับรูเบนลอฟตัสชีกองกลางของเชลซีทีมจากพรีเมียร์ลีก ในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากคอเรเดลโลสปอร์ตสื่อจากอิตาลีนำเสนอรายงานดังกล่าวเมื่อเช้าวันอังคารที่ผ่านมาว่า ปีกลี่ทาเร่ผู้อำนวยการด้านกีฬาของทีมอินทรีฟ้าขาว กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อพยายามคว้าตัวกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีมาร่วมงานกับเมาริซิโอ ซาเรรี่อดีตนายเก่าที่กรุงโรมให้ได้ทีมเบียงโคเชเลสเต้มีแผนที่จะยื่นข้อเสนอขอยืมตัวลอฟตัสชีค พร้อมกับออปชั่นซื้อขาดหลังหมดสัญญา แต่ปัญหาใหญ่ของพวกเขาก็คือค่าเหนื่อยมหาศาลที่นักเตะได้รับจากต้นสังกัดเดิม มิดฟิลด์ชาวอังกฤษรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สี่ ล้านปอนด์ต่อปีในสัญญาของเขากับเชลซี ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงสำหรับลาซิโอแต่พวกเขาก็มีความคิดที่จะขอให้ทางทีมจากลอนดอนช่วยเหลือเหลือรายจ่ายตรงนี้ครึ่งหนึ่ง ซึ่งยังจะต้องมีการเจรจากันต่อไป แม้ว่าลอฟตัสชีคจะยังมีสัญญาอยู่กับทีม สิงห์บลูจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีที่ว่างในทีมของโทมัส ทูเคิลในฤดูกาลหน้าโดยเมื่อซีซั่นที่แล้วดาวเตะรายนี้ถูกส่งไปให้ฟูลแลมยืมตัวและได้ลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัด พรีเมียร์ลีกมันแน่ฮาแลนด์ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเชลซีได้แล้ว เอียนแม็กแกรี่เยี่ยมข่าววงในตลาดพ่อค้าแข้ง ฟันธงเออร์ลิงฮาแลนด์หัวหอกเนื้อหอมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซี ได้เรียบร้อยแล้วโดยงานนี้สิงห์บลูเตรียมยื่นข้อเสนอ หกสิบ ล้านปอนด์บวกแทมมี่อับราฮัมเป็นหนึ่งในข้อเสนอเพื่อให้เสือเหลืองพิจารณาเออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าดาวรุ่งฟอร์มฮอตโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ตกลงสัญญาส่วนตัวกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเรียบร้อยแล้วจากการเปิดเผยของเอียนแม็กแกรี่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องวงในของการย้ายทีมหัวหอกทีมชาตินอร์เวย์ซัดไป สี่สิบเอ็ด ประตูจาก สี่สิบเอ็ด เกมให้กับทัพเสือเหลือง ในฤดูกาลเศษ สองพันยี่สิบ ส่วน สองพันยี่สิบเอ็ด และซีซั่นก่อนหน้านี้ก็ตะบันไป สิบหก ประตูจาก สิบแปด แมตช์ทำให้นักเตะกลายเป็นผู้เล่นเนื้อหอมที่สโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปอยากได้ตัว เรอัลมาดริด บาร์เซโลนา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปารีส แซงแชกแมงแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีต่างแสดงความต้องการอยากได้ฮาแลนด์ไปเสริมทัพแต่ติดเพียงแค่ค่าตัวของนักเตะที่ดอร์ทมุนด์ตั้งเอาไว้ซึ่งว่ากันว่าสูงประมาณเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ราว หกพัน ล้านบาทล่าสุดแม็กแกรี่เปิดเผยว่าตอนนี้ฮาแลนด์เลือกแล้วจะไปเล่นให้ทีมไหนในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะเขาได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเงื่อนไขส่วนตัวของฮาแลนด์มีการเซ็นไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือเชลซีกับดอร์ทมุนด์จะตกลงเรื่องค่าตัวกันเท่านั้น นอกจากนี้แม็กแกรี่ยังเปิดเผยว่าสิงห์บลูจะควักกระเป๋าจ่ายเงินค่าตัวเบื้องต้น หกสิบ ล้านปอนด์พร้อมมอบแทมมี่อับราฮัม กองหน้าชาวอังกฤษเป็นหนึ่งในข้อเสนอที่จะให้กับดอร์ทมุนด์พิจารณาโดยก่อนหน้านี้เสือเหลืองอยากได้เงินค่าตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ถึงจะยอมปล่อยฮาแลนด์ออกไป